มันอธิบายไม่ถูกครับมันเปลี่ยนชีวิตผมไปทั้งชีวิตเลย
เหรอ
ใช่ครับเป็นความรู้สึกที่คนเป็นพ่อเท่านั้นที่จะได้รู้ว่าแววตาแรกที่เขามองเรากับ
ค่ะ
อืม
กลิ่นของเขาอะไรครับมันติดอยู่ในโสต
อืม
ตานมใหญ่
ประสาทผม จากนี้ไปจนผมตายไปได้เลยอันนี้คือความรู้สึกของผมนะก็อ่อนไหวไปเลยพี่
เหรอ
การใช้ชีวิตของผมอาจจะพูดจาเหมือนเดิมแต่ข้างในของผมมันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้เขาต้องรู้สึกว่าศีลในตัวอะไรก็ต้องมีด้วยคิดถึงขั้นนั้นเลยเพราะเรารู้สึกว่าเด็กเนี่ยเขาบริสุทธิ์มากครับกลิ่นของเขาหรืออะไรคือยังไม่ได้ผ่านการกินเนื้อสัตว์ไม่ได้โกหกหรือว่าอะไรอันนี้ความเชื่อของผมนะมันก็เลยบริสุทธิ์ไปหมดเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ทุกอย่างผมก็เลยต้องกลั่นกรองมาจากหัวใจที่ดีที่สุดถึงจะทำอะไรบางอย่างกับเขา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าแววตาคู่นี้ยังมองผมอยู่ตลอดมันอาจจะคือแฟนเนี่ยมันอาจจะอยากจะทำให้เราบอกว่าเอ้ยผมผู้หญิงคนนี้อยากให้เราเป็นคนดีขึ้น
อืม
แต่อันนี้มันเหมือนกับผมต้องเป็นคนดีอ่ะไม่ได้อยากให้เราเป็นคนดีต้องเป็นคนดีอ่ะเพราะว่าเราต้องเป็นตัวอย่างของเขาอ่ะทุกย่างก้าวการพูดเดี๋ยวเขาต้องตื่นมาเห็นเราทำนู่นทำนี่คิดอะไรคือเราก็ต้องเป็นผู้นำที่ดีให้กับเขาโดยเฉพาะเขาเป็นสุภาพสตรีด้วย
อืม แล้วคุณแม่เนี่ยได้ยินแบบนี้ปลื้มไหมที่คุณพ่อเปลี่ยนได้ขนาดเนี้ย
ค่ะ ก็ปลื้มมากค่ะก็ดีใจ <laughs>
อืม
โอ้